ผ้าใบอะไรเงี้ยก็ พี่เขาก็เรียกไปเจอที่แกรมมี่คือจำได้เลยแค่หน้าห้องอ่ะเลยค่ะหน้าห้องอ่ะมองหน้าแล้วถามว่ามาทำอะไรคะอ่าอย่างเงี้ยเราก็แบบ เออนัด นัดพี่ๆไว้ค่ะอะไรเงี้ยนัดพี่ฟั่นไว้ เขาก็แบบ
ใช่หรือเปล่า
เชิญค่ะเงี้ยพอรู้ว่าเป็นเราก็ถึงได้ต้องรู้ก่อนว่าเออนี่นี่น้องที่นัดไว้อะไรเงี้ยก็เลยถึงได้กล้าให้เข้าไปพอเข้าไปเสร็จคือด้วยความที่เพลงที่ เพลงที่พี่เขาได้ฟังก่อนที่จะเจอเราเนี่ยมันเป็นเพลง มันเป็นเพลงฝรั่ง ก่อนเป็นเพลงในโบสถ์อะไรเงี้ยแล้วมันจะฟังดูมี power มากมันจะดูแบบเฮ้ยเธอต้องสวยอ่ะเธอต้องแบบเธอต้องโคตรสวยอ่ะเธอต้องแบบโหใส่กระโปรงผมยาวดูดีมีสกุลแน่นอน
แต่ก็ผมยาวนะ
โอเคถูกข้อหนึ่งนะคะเพราะผมยาวเออ
ยาว ผมยาว
พอเจอตัวจริงคือนึกภาพนี้เลยนะ เพลงเปิดอยู่ตรงนี้เราเดินมาตรงนี้ พี่เขาหันหลังอยู่เงี้ยก็แบบเออพี่ครับน้องโรสมาแล้วครับอะไรเงี้ยหันไปพี่เขาทำหน้าแบบ เงี้ยคือแบบ ใช่เหรอนี่คือใช่เหรอน้องที่ฟังผิดคนหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยเหมือนแบบ ต้องใช้เวลาคิดนานกว่าอัลบั้มแรกเราจะได้ออกอ่ะสี่ปีนะ ในการในการ พยายามคิดว่าเออจะทำยังไงให้ออกมาแล้ว คนไม่ตกใจกับเสียงเหมือนที่พี่ดี้โดน
ส่วนพี่กุ้งเนี่ยมีประสบการณ์กับโรสเหมือนกัน
ว่าเสียง
วันนั้นพี่ไปโชว์คือมันมีมันมีอีเวนต์อยู่ที่ศูนย์สิริกิติ์ โรสก็มาร้องเพลงงานหนึ่งพี่ก็ไปอีกงานหนึ่งเขาก็ร้องอยู่หน้างานพี่ก็เดินมาโอ้โหผู้หญิงคนนี้เสียงดีมากเลยเหมือนโรสมากเลย พี่ เหมือนโรสมากเลยอะร้องได้เป๊ะมากเลยไม่ใช่นี่แหละโรส ตอนนั้นยังไม่ได้ร่วมงานกัน
ไม่มีใครจำได้ใช่
ใช่เหรอเราก็แบบรู้สึกแบบนี่เหรอโรสอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแล้วพี่ก็มีความคิดอีกว่าอืม สักวันเถอะจะได้ทำชุดให้โรสบ้างผู้หญิงเสียงดีคนนี้สักเปลี่ยนโรสเปลี่ยนลุคโรสตอนนั้นนะพี่ก็คิดแล้วในที่สุดพี่ก็ได้มาเจอก็วนกลับมาเจอกัน แล้ว แล้วผู้หญิงผมยาวคนนี้ก็ยังเหมือนเดิม
อย่างไรฮะ
คือเสียงดีเหมือนเดิม
นี่ไม่พอใจเลยเหรอ
กับโปโลเหมือนเดิม
กับไม่หรอกไม่หรอกวันนี้ก็วันนี้ก็รีแลกซ์แต่ว่าก็คือนั่นคืออยากจะบอกว่าลุคมันสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเราเนี่ยได้มาเล่าเรียนได้คือเหมือนพี่โรสอะเขาต้องเริ่มจากแบบ
ถูก
เริ่มจากเสียงที่ดีอะเริ่มจากเริ่มจากหนึ่งแต่พวกเราอะตอนนี้คนรู้จักเราอะ
ถูกต้อง
เราได้ทุนไปมากกว่าครึ่งแล้วอะ
ได้เปรียบกว่าเยอะมากแล้วจะบอกว่าเด็กๆ
ได้
เอ เอฟ นะเป็นอะไรที่ เป็นกลุ่มศิลปินที่ต้องบอกว่าโชคดีที่สุดในใน
เว้ย
ศิลปินใดๆในเมืองไทยเลยอะเพราะว่า เฮ้ยเอาจริงๆเพราะว่าอย่างเราอย่างเงี้ยเราอยู่แกรมมี่ใช่ป่ะก็คือ เวลาตอนที่เข้าไปอย่างที่บอกไม่มีใครจำหน้าเราได้เลยจนคือผ่านไปอย่างพี่กุ้งอย่างเงี้ยเราไปนั่งร้องเพลงในในร้านอาหารที่เราทำงาน
ไปรอเล่นรอเล่น
ร้องไปเขาก็ขอเอ้ยน้องขอเพลงก้อนหินก้อนนั้นเราก็ไปจำได้แน่นอนร้องไปร้องจบเฮ้ยน้องร้องเหมือนมากเลย
ฮะ เยอะ
จำไม่ได้
โอ้ยกินแล้ว
นึกออกปะ
คือไม่รู้ว่าเป็นโรส
เออแต่ว่าทุกคนอย่างที่พี่กุ้งบอกว่าคือเขาจำหน้าได้แล้วแล้วก็ เวลาออกไปเนี่ยจะต้องบอกว่าทุกคนเขาจะรักเรามาก อย่าตกใจนะ เราเคยคุยกับน้อง เอ เอฟ คนหนึ่ง เขาบอกว่า ผู้จัดการเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยถามแฟนคลับว่าทำไมถึงรัก เอ เอฟ จังเลยเขาบอกว่า ก็เหมือนเลี้ยงมากับมืออะ การที่เขาดูเราตลอดอย่างเงี้ยเขาเหมือนแบบ นอนพร้อมเรากินพร้อมเราตื่นพร้อมเราเราอาบน้ำเราอาบน้ำเราค่อยเขาค่อยไปอาบนะ เออเพราะฉะนั้นเวลาเราออกไปอ่ะ
ไม่เวลาอาบน้ำพี่ดู
ว้าย
พี่กุ้งนี่จ้องเลยโดยเฉพาะห้องน้ำชายเรื่องอะไรจะพลาดไม่ใช่สิ
เอ๊ะ ใคร
ชอบชอบดูเฟรม ชอบดูเฟรมมากเลยเฟรมเซ็กซี่ เหมือนโพนี่มากเลยอ่ะ
น้ำเสียงดูจริงใจ
มันแท็กซี่มากๆ
happy มากๆโดยเฉพาะรอเลยเฟรมเมื่อไหร่จะมา topless
น้ำเสียงดูจริงใจ
รอดูกล้ามไม่กล้าม
ใช่ เฟรมนี่จริงใจมากเลย ก็ก็นั่นแหละอย่างที่พี่บอกก็เหมือนกับเราแชร์แชร์ก็อย่าลืมอย่าลืมแต่หลายหลายคนได้ออกไปเจอแล้วได้ออกไปเจอความจริงแล้วกลับมาใหม่ไง
หัวเราะเสียงหลง
อ่าใช่
แต่หกคนเนี้ยน่ะเดี๋ยวจะออกไปพบสิ่ง
เราไม่เคยเจอความจริงเลย
error error เบาๆวันหนึ่ง
เออ เนี่ยพวกที่ไม่ไม่ได้เจอความจริงออกไปอย่าตกใจเพราะว่าคนเขาจะรักเรามากจริงรักเรามากแบบ มันจะมีทุกแนวนะเราต้องเตรียมใจเอาไว้ด้วยนะจะมีทั้งแบบ
อ่า แบบเคยเจอไอ้เจมไหมไปกระทืบมันให้ที
หืม <laughs> ไม่ใช่ มันจะมีแบบที่รักเราแบบ รักเราแบบไม่หวังอะไรด้วยนะจะมีบางคนที่แบบเออ
อืม
อย่างสมมติเวลา เอ เอฟ ไปงานต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเขาก็จะมีสายของเขาเลยนะเออโทรว่าแบบเฮ้ยน้องกำลังเดินทางมาตรงนี้แล้วคือเดินทางจากกรุงเทพไปรอเราที่นั่น
อืม
เออคือเราเคยไปงานที่แบบโอ้ขึ้นดอยลำบากมากคือ นั่งรถตู้กี่ชั่วโมงไม่รู้สี่ชั่วโมงมั้งจากจากที่ลงเครื่องบินน่ะ
โอ้
คือขึ้นไปเจอเขารออยู่ตรงนั้นแล้ว เออแล้วเขาจะแบบอยากกินอะไร เราจะต้องระวังนะจะอ้วนแน่นอนเพราะว่าเขาจะมีมาให้ทุกอย่างเขาอะไรที่รู้ว่าเราชอบมัน จะเยอะมากจริงๆแล้วก็
พี่โรสเบื่อมากเวลาไปโชว์ตัวแล้วเจอ
ไม่ไม่มีเลยไม่มีเลยจะไปขอกินของน้อง เอ เอฟ ตลอดนะเพราะว่าเขามีเยอะ ไม่แต่ว่าแบบ จะบอกว่าอย่าเบื่อเขาเพราะว่าเขารักเราจริงๆเขาแบบอย่างที่บอกเขาคิดว่า เขาเลี้ยงเรามากับมืออะคือบางทีอย่างงงเลยถ้าเดินไปแล้วแบบเฮ้ยเขาจะเดินมาแบบทักเราเหมือนสนิทกันมากบางทีเขาจะลืมตัว ว่าแบบ เราไม่รู้จักเขาอะ
อ้าว
เออจริงๆเพราะว่าเขาดูเขาดูเราไงเขาคิดว่าสนิท
แต่พี่แต่พี่ยังไม่กลัวอะไรพอเดินผ่านน้องจำพี่ไม่ได้
ก็พี่กุ้งจำยากมากเลยจริงๆ
กลัวอย่างเดียวมากระทืบ
ไอพี่จำยากยังไงพยายามจำพี่หน่อยนะ
บอกรังแกเฟรมรังแก Tao รังแก Kacha
อ่ะ
ใคร
ในบ้าง
มี
จำไม่ได้นี่แบบ
ขึ้นมา
มีคำถามพิเศษหนึ่งคำถามถ้าใครตอบถูก
ไป
ก็คือเมื่อกี้ได้แน่ๆมีคนขอไว้อยากจะร้องเพลงกับกับพี่โรส featuring อะไรเงี้ยแต่ว่ามีคำถามหนึ่งจะพิเศษเลยให้ถ่ายรูปสองคน
อืม
คิดว่าพี่โรส เคยเป็นนางแบบหรือเปล่าตามตามตาม
อ้าวผมเลย เคยเลย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เอางี้เดินแบบเลยนะแบบ
เคยเลย
รีบยกมือเลย
อะไรกันเนี่ยคือยาย่าก็ต้องเคยเดินแบบอยู่แล้วนะคะคือมันเป็นเรื่อง
เห็นไหมพี่บอกแล้ว
มาถ่ายคู่เลยครับ
ธรรมดานะคะ
อะไรอะตอบต้องตอบได้อีกอ่ะเดินให้แบรนด์อะไร
คุณคุณต้า
โอ้กว้างมากเลยเออต้องถามแบบนี้เออ
กว้างมากเลยยุค
คุณต้าใช่ไหมครับ
ต้องต้องรู้กันหมดละ
ใช่ไหมครับ
คำถามยากเกินไป
เป็นคำตอบที่
เฟรมเฟรมตอบสิ
ไม่ได้โกงด้วย
ไม่
อ้าวอ้าว
โฆษณา
นี่เรียกว่าเอาใจสปอนเซอร์เออนี่ก็เก่งมาก
ใช่ จริงๆแล้วพี่โรสดูดีๆนะพี่โรสมี character คนจะจำได้เลยว่าโรสผมยาวใช่ไหมเป็นผู้หญิงผมยาวดีกีตาร์ ร้องเพลงเพราะ
เดี๋ยวไว้ผมยาวนะเดี๋ยวเขาจำเป็นเรา
อย่างน้อยเขาก็จะมีคือแบบมี signature นะพี่โรสที่ว่าเขาก็ยังมีสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ คือคนเราไม่จำเป็นต้องแบบเป็นแบบพี่อ่ะไม่ต้องแบบขนาดมาเต็มถึงนี้หรือว่าแรงขนาดนี้พี่กุ้งอาจจะแบบบางคนผู้หญิงคนนี้บ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะเยอะเกินไปแต่พี่ก็อยู่ในสายงานของพี่แต่อย่างพี่โรสเนี่ยจริงๆถ้ามองผ่านๆก็ก็พี่โรสจะธรรมดาแล้วเราจะต้องไปธรรมดาอะไรแต่จริงๆแล้วพี่มองเขาก็มี signature คือทรงผมทรงนี้เนี่ยอยู่กับโรสตั้งแต่ กี่ปีแล้วโรส
โอ้ก็ตั้งแต่เข้าวงการนะคะก็ อยากจะทำอะไรก็ไม่ได้เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวคนจำไม่ได้แค่นี้ก็จำไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ ใช่ก็คืออันเนี้ยก็ต้องมีไว้แล้วหาหาคำตอบให้ตัวเองเจอหรือยังโดยเฉพาะพี่ถามเลยอะพี่ขอหกคนเลยอะหกคนสุดท้ายอะหาตัวเองเจอหรือยัง
สาวสาวสาว
อย่างนี้แหละค่ะ
เจอแล้วค่ะ
จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
หนูเจอแล้วค่ะ
ตกลงอยากจะใส่กระโปรงหรือใส่กางเกง
ใส่เกงค่ะ
เอากระโปรงให้ชุดไหม
ฮะ
เป็นหมีครับ
เอากระโปรงให้ชุดไหม finale
finale ได้ค่ะ
นี่ สปิริตแรงกล้านะเออ
ถามจริงๆอยากใส่กระโปรง
ก็ใส่เพลงหนึ่งไม่
ตอบแทนไหมไม่อยากถ่ายเอ้ยไม่อยากใส่
เราอยากไปเจออีกเพลงหนึ่ง
ได้เฟรมเร็ว
สิวครับ
อะไรนะ
ตีนกาสิวครับ
อะไรพี่คุณถามอะไรพี่ถามเรื่องอ๋อที่จำได้เอกลักษณ์
ที่ที่จำได้เหรอ
อ๋อ
สิว
ฟิว บ้าเดี๋ยวแต่งหน้าก็จำไม่ได้แล้ว
เจม
เป็นหมี
เป็นหมี
เป็นหมีอ๋อ
ไม่รู้เขาบอกให้
แน่นอนเลย Kacha
Kacha เอกลักษณ์คือถามอะไรแล้วยังไม่ตอบ
หน้าเดียว หน้าเดียว
จะงงไง
เต๋าอ่ะเต๋าอ่ะ
เออ
โอ้เขาก็มี
เอกลักษณ์
ดำค่ะ
ครับ
ดำดำมากเตาดำมากทำไมปาก
เหมือนวีคที่แล้วครับ ชุด เพลงแรก
เด็กชุดเพลงแรก
ครับ
เห็นออกมีกลิ่นอายร็อกร็อกอะไรอย่างเงี้ยชอบนะ
ครับ
แล้วแล้ว Kacha ครับ Kacha ตอบไม่ตรงคำถามเลย
เอาเหรอครับ ชุดเหรอครับ
ทั้งตรงแล้วก็
เอาชุดเหรอครับ
วีคที่แล้วเพลงที่สองครับ
นี่แอบถามเรื่องเสื้อผ้านะเนี่ย ใช่ไหม ตีนกาก็เดี๋ยวทำเป็นชุดตีนกาลายสิ
ตีนกากับสิว
ใช่งงมะพี่ก็นั่งตั้งพี่ก็งง Kacha อยากได้อะไรคะ
แบบ
ซูเปอร์แมน
ไส้อั่วครับ
แบบวีคที่แล้วเพลงที่สองครับ
ด้วย
ชอบเสื้อแนวแนวนั้น
ผมชอบเหมือนกันนะชอบ
ได้เลยจัดให้เลย
ขอเต็มเต็ม
ขอด้วยครับขอด้วย
จัดเต็ม
ขอด้วยได้ไหม
ได้ อะไรเรารีบขอห้านาทีทอง
เอาเอาเอาแบบพี่ Kacha
เอาแบบพี่ Kacha แสดงว่ายังหาตัวเองไม่เจอได้เอาแบบเขาด้วยแล้วแพลวแพลวแพลวอยากได้อะไรลูก เมื่อกี้บอกเอาด้วยได้ไหม
อ้าวนี่ไง
เอาแนว
อยากใส่สูท
เท่ๆเฉยๆค่ะ
เอาเท่
เอาแบบเหมือนกับเพลง
ๆขาดต้นใช่ไหมต้น
เอาแบบเพราะๆฮะ
อืมแล้วก็
เฮ้ย
เจมส์พี่ว่าวีคนี้เจมส์ต้องหาตัวเองที่เจอ
เพลงผมไม่ล็อกนี่หว่า
ใช่ ต้น
เป็นแบบนี้หมีเอาชุดหมี
ต้นขาดไปละเสร็จละอยากได้อะไรวีคนี้
อุ้ย
ชุดอะ
มีเยอะ
อยากได้คอนโด
ได้คอนโด คอนโด พี่พี่ก็มีนะเป็นโมเดลมาให้ เดี๋ยวเอารูปคอนโดมาใส่อยากได้สไตล์ไหน
อ่า ไม่เอา No อาร์ แอนด์ บี this week อ่า Your song ขอเป็น เป็นแบบ formal formal หน่อยอะครับ
แปลว่าอะไรวะคืออะไรอ่ะ
พี่เข้าใจ
แบบอย่างนั้นนะครับ
คล้ายๆฟอร์มาลีน
คล้ายกับ
คล้ายๆฟอร์มาลีนฟอร์มาลีนแบบราดหน้าแล้วก็
เป็นทางก็กึ่งกึ่ง
formal formal
ส่วนเพลงพี่เบิร์ดก็ยังไงก็ได้ครับแล้วแต่พี่กุ้งพี่เบิร์ด
จัดหนัก พี่ก็คิดมาแล้วล่ะแต่ก็ อยากให้มั่นใจที่สุดที่จะได้ใส่แล้วก็ ให้ช่วยเราส่วนนี้พี่จะทำลายสกรีนให้เลย บล็อกตีนกา
ชุดตีนกาจ้า
แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะทุกคนวันนี้รับรองจัดหนัก เตรียมตัวไว้เลย
รวมทั้งรวมทั้งอีกสิบแปดด้วยไหมคะ
ถูกค่ะทุกคน
เพลง Telephone Lady Gaga นะคะ
ก็ เจอกันเราเพิ่งไปทำเลดี้กาก้ามาเพิ่งไป
จานเดียวพี่
อย่าอย่าอย่าพูดอย่าพูดเขาห้ามพูดเรื่องข้างนอก
ส่วนของรถขอเป็น
ของรถเราเป็นแบบไหน
ไม่มีไม่มี
ก็เดี๋ยวเราน่าจะทานข้าวกันเกือบเสร็จหมดแล้ว พี่อยากได้
ไปทัวร์ไปทัวร์กัน
เราไปตรงทัวร์ไป